สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามครับผมเที่ยวนี้มันจะเป็นการ รวบรวมทุกๆ skill ที่เราฝึกมาตั้งแต่ EP ที่1นะครับตรงนี้เป็นเรื่องของการฝึกในลักษณะที่เรียกว่าเป็น ร่องตัว V หรือเป็น V crossing นะครับก็เป็นตัว V ทรงคว่ำทรงหงายนะครับบางทีก็อาจจะเป็นทรงตัว W ก็ได้นะครับ ฝึกตรงนี้นะครับเรื่องสำคัญสำคัญเลยก็คือนะครับประเมินเส้นทางนะครับเราต้องประเมินเส้นทางออกก่อนนะครับวันนี้เราต้องมาหยุดอยู่บน พื้นที่ที่ค่อนข้างแคบนะครับจุดโฟกัสเนี่ยไม่ถึงก็ไม่ได้นะครับเลยไปก็ไม่ได้นะครับรถจะไหลถอยหลังนะครับเรามา เริ่มกันเลย อย่างที่ผมบอกนะครับจังหวะแรกนะครับเริ่มจากประเมินเส้นทางก่อนนะครับลักษณะจากจุดที่เราลงไปเนี่ยถึงต่ำสุดเนี่ยช่องว่างข้างล่างหรือมีพื้นที่ได้ตั้งหลักได้เตรียมตัวที่จะ take off อีกทีนึงเนี่ยน้อยมากส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีที่ให้เราหยุดรถแค่ ตำแหน่งเดียวนะครับตำแหน่งเดียวเราจะต้อง กะระยะนะครับแล้วก็ไปหยุดในตำแหน่งที่เราต้องการให้หยุดให้ได้เรื่องของ balance ก็จะเข้ามาช่วยให้เราสามารถที่จะทรงตัวได้นะครับ position riding นะครับเราไม่สามารถใช้ท่านั่งได้ยืนอย่างเดียวนะครับจังหวะที่เรา ครับปล่อยรถไหลลงไปเนี่ยนะครับเราก็จะให้น้ำหนักไปด้านท้ายรถ มากหน่อย นะครับถึงจุดต่ำสุดที่จะเทค ขึ้นนะครับของอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ย้ายน้ำหนักตัวไปช่วยด้านหน้าเล็กน้อยนะครับจุดสำคัญต่อมาก็คือนะครับกำลังเครื่องยนต์นะครับ ประเมินให้ถูกว่า เราจะไปด้วยเกียร์อะไรถึงจะไม่มีการดับแล้วก็ใช้คลัตช์ นะครับมากน้อยแค่ไหนใช้คันเร่งมากน้อยแค่ไหนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจังหวะที่เรา ปล่อยนะครับรถลงมานะครับเราจะหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนเกียร์นะครับเกิดอาการหมุนฟรีจากการที่กำลังรถไม่ต่อเนื่องนะครับแล้วเรามาปล่อยคลัตช์ใหม่นะครับล้อมันจะฟรีจะทำให้เรารักษาทิศทางยากนะครับบางทีอาจจะไม่ขึ้นนะครับหรือบางทีอาจจะดับนะครับ ถ้าเราลงมาด้วยเกียร์หนึ่งนะครับใช้ทั้งเบรกหน้าเบรกหลังลักษณะประคองรถลงมาอย่าไปเบรกอย่างรุนแรงอาจจะลื่นถลายนะครับแล้วมันก็จะ ควบคุมทิศทางไม่ได้ก่อนถึงจุดต่ำสุดนะครับเราเปลี่ยนท่านะครับ movement ของเราอย่างที่ผมบอกนะครับถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับเงยหน้าขึ้นมองปลายเนินเติมกำลังเครื่องยนต์ ในก่อนที่รถจะถึงจุดต่ำสุดนะครับ พอล้อหน้าเริ่มจุ่มลงนะครับก่อนที่ล้อหน้าจะนะครับจะเป็นมุมเสยขึ้นนะครับมันจะเป็นจังหวะที่นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยถ่ายไปที่ล้อแล้วก็ผลักนะครับผลักให้ล้อหมุนไปดันขึ้นอีกเนินหนึ่งได้ง่ายนะครับถ้าเราทำช้ากว่านั้นนะครับ อย่างเช่นว่ารอจนรถตั้งขึ้นนะครับ หมดแรงเฉื่อยแล้วเรามาเติมคันเร่งล้อหลังจะเกิดจากการหมุนฟรีเยอะ พอเราใช้คันเร่งได้ถูกจังหวะนะครับก่อนถึงจุดต่ำสุดเติมคันเร่งไปนะครับ รถไหลขึ้นนะครับก่อนจะถึงจุดสูงสุด รถจะต้อง เหลือผ่านไปด้วยแรงเฉื่อยจะไม่ใช้คันเร่งทั้งหมดนะครับดันตะกุยจนถึงจุดข้างบนนะครับ เราจะใช้คันเร่งแค่ประมาณครึ่งทางที่เหลือก็แค่คอนะครับเราจะได้หยุดบนจุดที่ต้องการหยุดได้ง่ายนะครับไม่ล้ำไปข้างหน้าจนเกินไปนะครับซึ่งตรงนั้นรถมันจะไหลเราต้องคอยเบรกไว้นะครับมากเกินไปแล้วก็ไม่ย้อยกลับหลังนะครับผมบอกไว้ถ้าลงไปแล้วไม่สามารถไปต่อได้เรามีทางหลบ ซ้ายหลบขวา นะครับ ให้ควบคุมการลงให้ได้แม่นๆก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นนะครับพอได้ลูกที่1เสร็จ เราก็จะไปฝึกลูกที่2ซึ่งมันแหลมมันคมยากขึ้นมาอีก ตรงนี้พอได้จุดที่เราเบรกแล้วนะครับ เป็นโอกาสของเราแล้วที่จะสำรวจเส้นทางข้างหน้านะครับว่า จะใช้เกียร์เดิมไหมหรือจะใช้เกียร์2นะครับเมื่อกี้เรามามันสั้นเกินไปมาเปลี่ยนใจมาตัดสินใจใหม่ตรงนี้ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับ ที่นี่นะครับอย่างที่บอกว่าเราออกแบบค่อนข้างพร้อมสามารถที่จะขี่ย้อนกลับมานะครับแล้วก็ไปต่อเนื่องเลยนะครับ ขึ้นบันไดขั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นถึงยอด เนินตัวสูงตัวนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบโอเคครับสำหรับขั้นตอนสำคัญก็มีประมาณนี้นะครับเราไปลองดูกัน อย่างที่ผมบอกนะครับต้องขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจาก EP แรกเป็นต้นมานะครับถ้าเราทำทุกอย่างได้ตามนั้นทีละ step ข้อสำคัญนะครับ ผมแนะนำนะครับเบรกนะครับไม่เกิน2นิ้วนะครับถ้านิ้วเดียวได้ยิ่งดีนะครับสถานการณ์นี้ต้องควบคุมแฮนด์รถค่อนข้างเยอะนะครับเช่นกันคลัตช์นะครับแค่2นิ้วนะครับพยายามใช้คลัตช์2นิ้วให้ได้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับกับเจ้า T7 นะครับมาศึกคู่ใจของผมคันนี้แล้วก็ Touratech Adventure and Enduro Park นะครับที่ เอื้อเฟื้อ สถานที่ ที่สมบูรณ์กับการฝึกอย่างนี้ครับผมแล้วเจอกัน EP หน้าครับ